ตกแบบบ่ได้ย่าง
ดื้อมานี่ปลาทู
มาเด้อพี่น้องกินข้าวลงแขกบ้านแม่ไหม <laughs> พ่อสายัณ
มาเด้อ
เด้อ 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 เด้อ
เชิญเจอ โอ้ย กินข้าวแต่แซ่บแต่เนาะ เบิ่งดู มื้อนี้เจ้าภาพเลี้ยงผ้า
มื้อนี้เจ้าภาพใจดีเลี้ยง
เลี้ยงผ้าหมู
เลี้ยงเวลาเดียวลูกน้อง
ส้มตำคือเลี้ยง
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
อย่างเดียวละ ไว้กินหลายอย่าง
เอาละ เอามาพี่ อันนั้นไปหายาย เออ เรียกส้มตำ แบ่งส้มตำขึ้นมา
เอาไว้กลางเลย ส้มตำมันต้องแบ่ง
มีคนเอาไปกิน
ไม่เห็นดอก
กินยังไงก็กินไปยาก
อันนั้นแซ่บนี่ว่า
เอฟซีข่อยที่ว่าแล้วบ่เห็น
หงกัน
มันบ่กิน มันวางเด้
มากินกันแล้ว
มันค่อยสิเฮ็ดไหม
มันบ่ค่อยกินเลย ยามแลงมันยังกิน แลงๆ มันกิน โอ้ แต่แซ่บ
ยืดแล้วพอ
มันมีข้าวคั่วเด้อ
เออ จังซี่ละ ข้าวหมูให้พรให้ แม่น
นั่นหมู อันนี้ยื้อมาพี่นั่นปลาทู เมื่อวันเดียวติ
เจ้าบ้านตำส้ม
นี่ตำส้ม
ตำส้ม
ส้มเปรี้ยวก็คือ
กินหลายอย่างหลาย
เมื่อวานนี่กินบักข้อจนมันไหนเพดานได้เก็บเพดานเลย มันผู้ใดบักข้อมาวางไว้รักเขา
เอาปลาทูเยอะ ลืมปลาทู เปรี้ยว
ปิดไปละโทรศัพท์นี่ ปิดแล้วติ มันบ่
บ่
มันเรียนครับเขา
ตายันยัน
โอ้ย กินแล้ว
เขาเอิ้น
มาแล้วพี่น้อง ข้าวตำส้มลงแขกเกี่ยวข้าวแม่ใหม่ หวังพอใจกัน
มาเลย มาเลย
หัวข้างล่าง
ล่างก็ไปใจหน่อยแล้ว
มีปลาทู
อากาศดีดีเนาะ
อากาศดีนะว่า
อากาศดีวันนี้
ประกอบกับมีบ่ต้องหากินไกล
เอาจาก 3 นาที 5 นาทีนี่ เอาจาก 5 นาทีพอ เดี๋ยวมันพอ มันเป็นไปกับตัดเอาขึ้น
เพิ่นเฮ็ดเวียนไทยอยู่บ้านจังซี่ก็ยามมานอนก็สำบายอยู่เนาะ เพิ่นเอาคนน้อยเพิ่นผู้มาอยู่ หลังนั้นเพิ่นอยู่หลังไหนเพิ่นไปเดี๋ยวนี้ อ๋อ เนี่ยยามเขาจะบุกมาเขามาอยู่นี่